นะ กับทางวัดพระธาตุพนม ก็ขอเชิญอาเขียนชื่อเลยคุณพ่อ ชื่อสกุลจังหวัดจำนวนเงิน เขียนชื่อครับเขียนชื่อ อาอนุโมทนาบุญนะครับ ศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคน มาร่วมบุญร่วมกุศล หยอดตู้เลยคุณพ่อตู้สีเหลืองๆข้างหลังนะหยอดเลยครับ นายธงชัยแสงกล้าพร้อมครอบครัวอุบลราชธานีสองร้อยบาท
ขอแจ้งข่าวนะครับประมาณช่วง
อาทีนี้นายธงชัยร่วมทำบุญเด้อนะลูกพระลูกเณรข้างหลังบุญ
บ่ายโมงจะมีการปิด
หรือใครจะถวายสังฆทานอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าจิตชะตาก็เลือกเอาได้เลย
ประตู กำแพงองค์พระธาตุนะครับ
ปัจจัยก็ถวายลูกพระลูกเณรตามศรัทธาไหมล่ะ
เราจะไม่สามารถเข้าไปไหว้พระธาตุได้ช่วงบ่ายโมง
ส่วนการทำบุญกับวัดกับพระธาตุให้เราหยอดตู้บริจาคหรือโอนผ่านบัญชีวัดก็ได้
ถ้าจะไหว้ก็ไหว้ด้านนอก เวียนด้านนอก เพราะเนื่องด้วยว่า
นะขอบพระคุณอนุโมทนาบุญ
ทางเจ้าหน้าที่ มีการบูรณะองค์พระธาตุ ป้องกัน
ศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคน
เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น บางคนก็ มีเรื่องหนักอกหนักใจ มีปัญหาหนี้สินรุมเร้า มาไหว้พระธาตุขอพรบางท่านก็สมปรารถนา บางท่านก็เป็นทุกข์ ไม่มีลูกไม่มีหลานแต่งงานหลายปี ไปหาหมอหมดเงินเป็นแสนเป็นล้านก็ไม่สามารถที่จะมีบุตรธิดาได้ บางท่านก็มาขอพรกับองค์พระธาตุ บางท่านก็ได้สมปรารถนา หลายท่านหลายคนนะครับ เมื่อถึงเวลาแล้ว ต่อให้ไม่อยากได้ มันก็ได้ เมื่อยังไม่ถึงเวลา ฝืนไปก็เท่านั้นนะครับ สั่งสมบุญกันไปเรื่อยๆบุญเติมเสริมส่งให้ท่านท่านจะได้ดี บุญยิ่งมากยิ่งมียิ่งกำเริบขึ้น บุญยิ่งร้อยบาทพร้อมครอบครัว คุณแม่ชื่ออะไรบอกชื่ออะไรก็ได้คุณแม่ น้องเมย่า นามสกุล ชื่อ นามศักดิ์เนาะทำบุญสี่สิบบาทพร้อมคุณยายเงินหย่อนตู้เลยจ้า น้องเมย่า อ๋อชื่อบัตรฝรั่งเนาะ อ่าโตขึ้นจะได้เป็นดาราแล้วนี่เนาะหยอดตู้ได้เลยครับ จ้าเรียนหนังสือเก่งๆปัญญาคล่องสมองไวเด้อ ยามน้อยกะยายพามาเฮ็ดบุญใหญ่ขึ้นมามีเงินดับเงินเดือนมีรถคันใหญ่ๆก็พายายมาไหว้พระธาตุ ยามสงกรานต์ปีใหม่ก็อย่าลืมยายเด้อ เออ หอบเอาเงินแสนเงินล้านผ้าไหมเพว่างามๆมาฝากได้เด้อให้ได้กินเหือกินแห้งเพิ่นว่า เอาอยู่ดีมีแห้งสู้คู่สู้คน
ขอบคุณพระอารามใน องค์
ตอนนี้ทางวัดก็มีการบูรณะองค์พระธาตุอยู่นะครับ สักหน่อยจะมีการปิดประตู งดการเข้าไปไหว้ ตอนนี้ท่านยังเข้าไปไหว้ได้อยู่นะครับ เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยหลายๆอย่าง ประตูทิศใต้ฝั่งฝั่งนู้นนี้ครับผม ครับผม อ่า ตรงนี้จะทิศตะวันออก ซึ่งจะมีป้ายติดอยู่นะครับ ทางประตูจะมีป้ายแต่ละป้ายติด ทิศตะวันออก พระธาตุพนมเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ยิ่งใหญ่ สร้างมาตั้งแต่พศแปด พศแปดนี่ไม่ใช่ สองพันห้าร้อยแปด นะ